12 นาฬิกาแล้ว 12 นาฬิกา 45 แล้ว ที่วัดบ้านทวนวันอาทิตย์ที่ 18 ธันวาคม 2559 เขาทำอะไรกันหนอ ผู้มีฤทธิ์มากเหล่านี้ อ๋อ เขาก่ออิฐบล็อก เพื่อทำคันกั้นน้ำ เพื่อที่จะบ่มน้ำบนวัชรอาสน์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อให้เกิดความคงทนถาวร คอนกรีตถ้าบ่มน้ำ มองกล้องหน่อยครับ ผู้มีฤทธิ์มากทั้งหลาย ขออนุโมทนาสาธุ แดดร้อนมาก แดดร้อนมาก แต่คนเหล่านี้ไม่ร้อน เพราะมีฤทธิ์มาก เพราะบุญนี้เป็นปัจจัยแห่งมรรคผลพระนิพพาน ขออนุโมทนาสาธุ เป็นงานเป็นบุญที่ทำได้ยาก คนอื่นทำไม่ได้หรอก มันหนัก มันร้อน มันสูงด้วย แล้วก็มันเหนื่อย แต่คนเหล่านี้ไม่เหนื่อย ไม่ร้อน ไม่หนาว สาธุ สาธุ
ข้าจะไปนมัสการพระเกศแก้ว พระจุฬามณี เจดีย์สถาน เป็นที่ไหว้ที่สักการ กุศลสัมปันโน อิติปิโส ภะคะวา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ นะโม ข้าจะไหว้พระธรรมเจ้า ของพระพุทธองค์ เมื่อข้าจะดับจิตลง อย่าให้ไหลหลง ขอให้จิตจำนง ตรงทางพระนิพพาน ขอให้พบดวงแก้ว ขอให้แคล้วหมู่มาร ขอให้ทันพระศรีอารย์ ข้าจะไปนมัสการพระเกศแก้ว พระจุฬามณี เจดีย์สถาน